คลิปนี้พี่กิตก็พามาที่ร้าน B2S ภายในห้างเซ็นทรัลโรบินสัน เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับทุกคนสำหรับร้านนี้นะ เข้ามาข้างในแล้วมาโซนนี้เลยครับนี่โซนนี้เลี้ยวไปตรงนี้ครับทุกคนน่าจะมีกันทุกที่ร้าน B2S นะนี่โซนนี้ครับนี่โซนของตกแต่งโมเดลไดโอรามานี่พวกเก้าอี้นะครับใครทำโมเดลเขาก็จะมาซื้อตรงจุดนี้นี่ครับโอ้โหเนี่ยมีสัตว์ด้วยพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยแพ็คละ100มีหลายตัวเลยอะนะสำหรับชาวรถเหล็กอย่างเราอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่มีอะไรน่าสนใจพวกเก้าอี้นะของแต่งแล้วก็นี่ไงครับโมเดลคนนะอันนี้1:75นะ แพ็คละ65 บาทก็จะมีประมาณ10ตัวนะครับนะรถเหล็กเราก็1:64ก็ใช้1:75ก็เล่นด้วยกันได้ครับมาจัดเลยครับก็เอาเป็น1:75แล้วก็จะมีอันเล็กๆหน่อยนะอันนี้ก็1:150ก็จะตัวเล็กน้อยนะครับนะถ้าไปจัดมาเราก็ไม่ต้องเอาตัวนั้นนะครับเอาประมาณนี้ครับ1:75ก็ใกล้เคียงนะครับได้ประมาณ10ตัว65 บาทที่ร้าน B2S นะครับทุกคนอ่ะอื่นๆเขามีอะไรกันบ้างนะนะอันนี้ก็นี่ครับ อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขนาดใหญ่มากอันนี้จะเป็น1:100ครับทุกคนนะ1:100 1:100นะแต่เราสำหรับรถเหล็กก็เอา1:75ไปนะเผื่อใครไปซื้อนะครับอยู่ร้าน B2S แล้วก็ถัดมา อันนี้1:50ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับก็พอเล่นได้นะ1:50ก็เล่นกับพวกรถเหล็ก1:50ก็พอมีอยู่นะแต่นี้จะได้ประมาณ5ตัวนะนี่ได้ประมาณ5ตัวอื่นๆอ๋อเขามีโมเดลรถเหล็กไม่ใช่โมเดลรถสินะเอาไว้ตกแต่งฉากนะแล้วก็ อันนี้ก็ พวกต้นไม้นะมีต้นมะพร้าวด้วยเรียกต้นอะไรอ่ะต้นตาลต้นมะพร้าวนั่นนะไว้แต่งฉากมีหลายขนาดครับทุกคนนะแวะไปดูได้ร้าน B2S นี่ก็ต้นไม้อีกแบบนะโอ้มีหลายแบบทุกคนนะนี่ครับมาบรรดาต้นไม้นี่โอ้โหหลายแบบเลยไปดูเลยนะครับนะอยู่ร้าน B2S ใครจะทำฉาก ตกแต่งฉากถ้าไม่อยากซื้อเขาก็จะทำฉากเองนะก็มาหาซื้อต้นไม้ได้แม่นะนี่ครับอันนี้ก็มีหลายแบบโอ้โหหลายประเภทนี่แล้วก็ โอ้เฮ้ยอันนี้อะไรนี่เหมือนกับโอ้โหเดี๋ยวนี้ร้าน B2S เขามีแบบนี้เลยนะ ทำมาเป็นโมเดลเหมือนโรงเรือนอะไรสักอย่างนี่อันนี้ก็มีเหมือนเป็นบ้านมีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านด้วยทุกคนนะโอ้ยนี่ <laughs> แจ่มเลยนะนี่แบบนี้ก็เป็นบ้านมานี่ประมาณ200 บาทนะส่วนจะขนาดใกล้เคียงกับรถเลยหรือเปล่าล่ะลองไปดูว่าพี่กิตไม่ได้จัดมานี่ครับแม่แจ่มใช้ได้เลยเดี๋ยวนี้มีโมเดลเป็นหลังคาบ้านแบบนี้มาเลยนะครับทุกคนนะเอาไปตกแต่งเอาไปสร้างฉากรถเหล็กก็น่าจะพอได้นะนี่อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเหมือนเป็นโรงเรือนอะไรสักอย่างนะเหมือนโรงเลี้ยงสัตว์นะครับทุกคนนะ ทำมาเป็นแพ็คหลายแบบโอ้นี่แบบเหมือนเป็นโรงเพาะชำก็มีนี่ แปลกๆเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ด้วยอะไปซื้อแบบนี้มาตกแต่งนี่ใช่ไหมเรือนเพาะชำนะทุกคน100 บาทเรือนเพาะชำโอ้โหแจ่มมากนี่ หรือใครชอบเอาไปประกอบนี่ก็จะเป็นไม้นะเป็นคล้ายโมเดลบ้านทรงไม้นะครับนี่ก็ประมาณ100 กว่าบาท115 บาทซื้อไปประกอบเอาไว้เล่นกับรถเหล็กก็แจ่มไม่เบานะครับทุกคนนี่มีเยอะเลยครับสำหรับร้าน B2S นะใครสนใจไปดูได้ครับร้าน B2S นะอ่ะคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ